เฮ้ย เฮ้ยน้าเคเอาดีๆเฮ้ยเฮ้ยน้าเคเฮ้ยเอาดี
มันข้ามได้นะสะพานนู้นก็ข้ามได้ ซ่อมรถ
เอาดีนะ
ซ่อมรถไปมีที่ซ่อมปะ
แป๊บนะลองเฮ้ยน้าเอาดี
ว่าไม่เหลือ
น้าเอาดี
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาดี
มันไปได้มันข้ามได้มันข้ามน้ำได้
อุ้ยน้าโคตรโหดเลย โอ้น้าโคตรโหด
มันก็ข้ามได้เลยเฮีย
กูว่าต้องเดินกลับแล้วเมื่อกี้
โอ้โห น้าสุดสุดจริงครับ
แต่ถ้าข้ามยาวๆไม่ได้ ยาวแบบ
วันผมไม่ทำอะไรอยู่เลย
ลองตามยถากรรมไอ้เหี้ย
ไม่วันผมไม่ทำอะไรอยู่แล้ว ตอนให้เขาส่งเงินแก๊งที่เขาปล่อยผมอยู่แต่โตบา
สักเกมไหมน้อง
ได้ครับ R34 อ่ะ
มือ อะไร
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ไม่รู้แท็กใครไม่รู้
แท็กกูป่าวะ
ใช่ มันจอนานแล้วครับนะพี่
นั่นแหละ
ว่าไงนิกกี้ว่าไง
พวก obsidian พวกอะไรนี้มันฟาร์มอยู่ไหนนะ
อะไรนะ
ยังไงอะนะพวกแบบ redstone พวก obsidian อะ
อยู่ไอ้นี่ไงไอ้อะไรวะ สีเขียวอ่ะสีเขียวอ่ะแรกเขียวอ่ะแรกเขียวขวามืออ่ะดูใน map อ่ะใช่ขวามือ
มันใช้อะไรอะนะมันต้องใช้อะไรฟาร์ม
อะไรนะ
มันใช้อะไรบ้างอะนะที่แบบไปฟาร์มอะ
ใช้เนี่ยไอ้ที่ขุดใหม่อ่ะ
อ๋อโอเค
ที่ขุดยาวๆอ่ะด้ามยาวๆอ่ะ
ไออันละ400,000ไอสว่านนะ
ไม่ใช่สว่านอะไร400,000ที่ขุดด้ามยาวๆอ่ะจอบอ่ะจอบอ่ะเออเสียมอ่ะเสียมอ่ะ
โอเคครับครับ
เออ
ลองว่าเลย
ได้นะขอลองหน่อย
ไอ้หลุย
ว่านะ
เรื่องอะไรจะให้แคบ เอ้ยนี่มันสามดอนี่มันสามดอด้วยว่ะ
ใช่
ลองนี่เลยไปดิ
ไอ้เหี้ยเลี้ยวแม่งแบบ
ดูเครื่องดิ
มันต้องปล่อยคันเร่งเลี้ยวอ่ะ
อันนี้มันสามดอด้วยว่ะเฮียโบเอ้ยโอ้โหโบไม่ทะลุโบทะลุฝาโปงเลยสัตว์
ปลายมันไหลอยู่นะ
อะไรขี้อะนะไหล
ความแรงดิ เป็นไงบ้างนะคันเนี้ย
ก็ปกติว่ะ
EK9 นะรถอะเมื่อกี้นะ
อะไรนะ
รถ EK9
EK9
ใช่ใช่
เขาว่าเล่นน้ำดีเลยอะ <coughs> เล่นน้ำดีเลย
ใช่ใช่ใช่แบบผมไปลองมาแล้วแบบโอ้โหแบบ ก็คือนะเคยเห็นไหมที่แบบลงน้ำปุ๊บแล้วรถมันจะเหินอะเคยเห็นไหม
อ๋อมันเป็นเหมือนพี่อุ๊ด
ใช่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 
เป็นเหมือนพี่อุ๊ดเลย
เหมือนมันเอาเครื่องขึ้นข้างบนนะให้ไม่ดับ
เหมือนรถกบอะนะ
มันเป็นเหมือนพี่อุ๊ดก็คือไอเวลาโดนน้ำมันก็ยกล้อ
เหินนะเออแบบยกล้อแล้วเหินแล้วไปเลยอะ
เข้าใจเหมือนพี่อุ๊ดอะ
ใช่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 
ไปจนดับอะต้องเดินกลับอะ
โง่ไง
พี่จอดี้ขับไง
ครับผมนะตามนั้นเลยครับ
ถ้ามันพุ่งหน่อยนะเฟี้ยวเลย
อืดๆเหรอนะหรือว่ายังไง
มันไม่พุ่ง
อ๋อแบบต้องแบบ ต้นพุ่งๆเลยนะจี๊ดๆเลยนะ
ใช่ต้นมันต้องพุ่งกว่านี้ แต่ควบคุมรถง่าย เรื่องการควบคุมอะก็คือง่ายแบบเวลามึง control รถกลางอากาศอะ มันจะคุมรถง่าย แต่งเต็มแล้วครับแต่งเต็มแล้ว เนี่ยหมุนรถ
สุดยอดครับ
มันก็ควบคุมรถง่ายดู
สุดยอดครับสมกับเป็น RK Colin Firth ครับแบบนี้ขับอย่างนี้
เฮ้ยใช่เหรอ
ครับผม
โคตรตึง
นะว่าจะเล่นกี่ใบ
สวยครับนะ กลางลำ
เอาล้อทับเอาล้อทับต้นไม้ไว้เมื่อกี้
ก็ตกลงเสาของโพเขายุบไหมอะนะ
ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ
โหนะครับโหดจัดเลยอ่ะ
จะยุบเหรอ
เขาจะยุบหาเขาจะยุบเขาขายรถประมูลแล้วนี่
เอาดี
มาจ่ายนี่ พี่ต๊อด
ใช่
ไอ้รถ
แต่นะครับโหดจริงนะผมทำไม่ได้อ่ะ
ไอ้รถประมูลนั่นน่ะนะ
ผมว่านะครับโหดนะผมว่าหมอมาคันนี้
ใช่อุ้ยธนาข้ามได้นะธนาข้ามได้นะ
จริง
ฮัลโหลว่า ฮะ อะไรนะ
ช่วยหน่อยได้ไหม
ทำไม
ไอ้ผมติดคุก
น้ำอยากขี่เครื่องบิน
โอเคเดี๋ยวโทรไป
โอ้แล้วถ้าน้าข้ามได้นะ บอกเลยนะถ้าน้าข้ามได้นะโอ้โหเฮีย
ทำไมมันข้ามได้นะถ้ามันเป็นอันเนี้ย
เฮ้ยเอาดีนะใช่หรอ
ข้ามได้นะน้ำเนี้ย
ไหนนะลองได้ไหมนะขอลองขอดูหน่อยดูหน่อย
ข้ามได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน้าเคเอาดีๆเฮ้ยเฮ้ยน้าเคเฮ้ยเอาดี
เอาดี
มันข้ามได้นะสะพานนู้นก็ข้ามได้ ซ่อมรถแป๊บ
เอาดีนะ
ซ่อมรถแป๊บมีที่ซ่อมปะ
มีผมมี
ซ่อมเลย มันข้ามได้เดี๋ยวกูข้ามน้ำยาวให้มึงดูเนี่ย
เอาดี
ข้ามไปฝั่งโน้นอ่ะ
สุดจริง
ข้าม ไม่มันข้ามได้สะพานพวกนี้กูเคยเอาพีอุที่
โอ้
อันเก่ามาลองข้ามดูแล้ว ขึ้นนะ
สุดจริง โอ้โหถ้าน้าทำแบบ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind.
ข้ามไป ข้ามมาเนี่ยโอ้โหเท่จัด
Tell the feeling like I'm rapping.
เหรอ
อุ้มหน่วยงานได้ปะ
อะไรนะ
ที่มันอุ้มหน่วยงานได้ปะ
อุ้มที่อะไรหน่วยงาน
ไอ้ของผมคนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับคนอื่น
อุ้มไม่ได้มันอุ้มอะไรหน่วยงาน
ทำไมอ่ะมันอุ้มไม่ได้ใช่ปะ
เออมันอุ้มไม่ได้มันจะบ้าไง มึงข้ามมันได้เหรอ
มันมีวิธีฆ่าของผมอะแต่มันอุ้มไม่ได้ใช่ปะ
เออแค่เรื่องมันอุ้มไม่ได้
โอเค
นะรับแลนหน่อย
แป๊บนะลองอุ้ยน้าเอาดี
ว่าไม่เหลือ
น้าเอาดี
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาดี
อุ้ย
มันไปได้มันข้ามได้มันข้ามน้ำได้
เย้ อุ้ยน้าโคตรโหดเลย
เย้
โอ้น้าโคตรโหดอ่ะ
มันก็ข้ามได้แหละเฮีย
กูว่าต้องเดินกลับแล้วเมื่อกี้
โอ้โห โอ้น้าสุดสุดจริงครับ
แต่ถ้าข้ามยาวๆไม่ได้ ยาวแบบ
โอ้
ยาวเกินอ่ะ
นะ อุ้ยเอาดีเฮ้ยเฮ้ยดูดินะทำรถ
เฮ้ยมันเป็นเฮียอะไร
ลงไป
ไอ้สัตว์
น้าทำรถลงไปครึ่งคันแล้วไม่จมด้วยอ่ะ สุดยอดครับ สวยครับสวยสวย นิ่มจัด เฮ้ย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 
เดินโค้งยังวะ
โอ้ไม่นะมันอยู่ที่หลังพวงมาลัยเองเห็นที่พี่ยังขับจมเลย
อ๋อ
เป็นเฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไร
เออจริงจริง
พี่
เฮ้ย
เมื่อกี้พี่จมตรงเนี้ย
ว่าน่าจะอยู่ที่หลังพวงมาลัย
ไอ้เฮีย
ขอแบบนี้
พี่จมตรงนี้ด้วยทำไมนะครับไม่จมวะ
มันก็ขับได้ปกติเนี่ยไอ้สัตว
ขอแบบนี้พี่ว่าอยู่ที่ความเก๋าอะของ
์ลงน้ำได้
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind.
เงี้ยพี่ว่าอยู่ ที่ความเก๋า
Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my
เมื่อกี้พี่ขับตรงนี้จมนี่ทำไมน้าขับไม่จมวะ
ฮัลโหล ว่าไงว่าไง
เออ
ถ้ายังไม่มาผมต้องไป
เองเห็นปะพี่จมตรงนั้นเลยนะเว้ย
เออเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลยเนี่ย ไปเรเบลกัน
เฮ้ยอย่างเอาอ่ะ
เองเห็นปะพี่ไอ้ ลาเต้ พี่ขับพี่จมตรงนั้น
มึง
RK
เลย
เป็นอะไร
รถทิปหรือเปล่านะ
เฮียลูกเฮียมันขับได้ตรงนี้มันขับได้
อ๋อ
เป็นแม่น้ำยังทีเกียงอันเนี้ยขับได้
อ๋อมันขับได้เนาะผมขับแล้วจมจริงๆแล้วนะแต่น้าขับไม่จมเฉยเลยผมงงเลยผมงงกับลาเต้แบบ
งงเต็กงงเต็กเลยปะ
ใช่ครับ เพราะว่าผมขับจมแต่น้าขับไม่จมเฉยเลย
ขับงี้พอแบบใช้สกุลเอ้ยใช้นามสกุลคอลิเฟิร์สได้ปะ
อ๋อได้เลยครับได้เลยเปลี่ยนได้เลยครับ เปลี่ยนได้ครับนะเปลี่ยน ได้ครับนะได้โอ้ดูดิดูเหินดิ
ไงเออไงเขาตึงเฮีย
เหินผ่านอันนี้ด้วยนะเหินผ่านใบไม้อ่ะแล้วมันแบบตอนเราจะไม่เห็นวิสัยทัศน์อ่ะ
นี่ไงไงขี่เสาให้ด้วยไหม
โอ้โห
งงวะ
ชนโคตรเนี้ยบ
งงวะ
จริงครับนะชนแล้วไปทั้งคันเลยนะไปแบบทั้ง
ลงน้ำนี่นะลงน้ำเนี่ยลงน้ำซ้ายมือเนี่ย
โอ้ยนายอย่านายอย่าอุ้ยเดี๋ยวมันอึ้งนายอย่าเดี๋ยวมันอึ้ง
เดี๋ยวเรื่อง
นายอย่าครับเดี๋ยวมันอึ้งเดี๋ยวมันอึ้ง พอแล้วครับพอละ เดี๋ยวเขาจะอึ้งกันครับ
มี แม่งมีแต่พวกปากตอแหลไอ้เหี้ย อยู่ในรถอะ
นะผมขอร้องได้ไหมครับนะอย่าแบบว่าขับทางปกติเลยนะอย่าโชว์เลยนะเดี๋ยวเขาอึ้งกัน
มีอันนี้ไหม
ไม่ขี้เกียจอึ้ง
มีข้าวไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ข้าวไม่มีครับนะ
เหรอหยุดนี่คือการปล้นครับนี่คือการปล้น
เฮ้ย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 หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind.
หยุดครับนี่ คือการปล้นครับ
Tell the feeling like I'm rapping a damn lie.
ออชูล่า
Tell the feeling like my life is a damn game.
เอาไป เล่นเลย
Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel.
ฮัลโหลได้ยินแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วที่ทวิตอะ
ครับ
เห็นแล้ว เดี๋ยวตกใจกันหมดกูบอกให้
โอ้ยนะพอแล้วครับนะ
กูกระโดดขึ้นกูกระโดดเข้า
ว่ายเลย ให้ผมว่ายนะไหม
คุกแล้วกระโดดออกมาได้อะมึงเชื่อปะ
โอ้นะอย่านะนะอย่าโอ้เอาดีนะแล้วนะจะเข้าคุกยังไงครับมัน
ก็ เข้าอะเข้าอะเข้าง่าย
ต้องเข้าทางประตูอย่างเดียวนะครับนะจะเข้าทางไหนครับ
เข้าง่าย
โอ้เอาดี
แต่จะออกลำบาก
โอ้แต่นะก็ออกได้
แต่กูออกได้
โอ้ย
<laughs> นะเฟี้ยววะเฟี้ยววะ
เปรี้ยว
ปากตอแหลจัดไอ้เหี้ย
แล้วจัด
เอาปะกูเอาจัดปะ กูตึงอ่ะกูบอกให้เลยอะมีเหล็กปะ
เอาจัดเลยครับนะ เหล็กไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะใจเย็นครับ
เอ้ยจะปีนเข้าจะปีนเข้าไงจะปีนเข้าไง
นะ <laughs> ใจเย็นครับนะใจเย็นครับ
รอแป๊บ
ผมมีทองอ่ะนะเอาไหม
ไม่ไปทำเสื้อคุณคุกให้เอ็มบีเฮ้ยมึงดูรถด้วยดิรถหาย